เครื่องบินอะไรนะลูก
เครื่องบินรบ
เครื่องบินรบ
อืม
แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์เหรอ
อืม
เออ
อืม ทำแบบนี้แล้วก็ นี่ นี่ มันเป็นเครื่องบินพ่อจะจับแต่พ่อเล่นพัง
ไหนหันอีกด้านหนึ่งสิหันอีกด้านหนึ่งสิหันหันด้านหลังสิ อีกด้านไม่เห็นมือมันบัง จับอีกด้านนึงนะ ตกลงมันชื่ออะไรลูกหันอีกด้านหันหัน
เครื่องบินรบ
หัน หันหันหัน หันหันอีกด้านหนึ่งหัน เครื่องบินรบอะไรครับ นึกไม่ออก
มันยิงเลเซอร์ได้กับ ยิงปืนได้
ใช้ชื่อว่าต่อเครื่องบินรบอย่างง่ายแล้วกัน เครื่องบินรบแปลงร่างใช่ไหมลูก
ครับ